สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเซลเมสายเปย์นะคะ อยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าอยู่กับ ZEDITION ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ Entry นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ วันนี้เป็น Super Black เลยนะคะ สีดำค่ะ สีดำนี่คุณไม่ต้องหลงนะคะ เพราะเราแชร์ location ให้ถูกแล้วค่ะ เข้ามาเลย เรามาตั้งในมุมองศาที่แบบรถเนี่ยไปได้ทุกสถานการณ์สภาพถนนเลยนะคะ วันนี้ค่ะลูกค้าก็เลือกแต่งนะคะ ชุดแต่งของ S-sporty นะคะดำตัดแดงแบบนี้ค่ะ และล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็คือล้อแม็กลายหกก้านเราไม่ค่อยเห็นแต่ว่างานจริงสวยมากเลยค่ะ เข้ากับตัวยางนะคะ สองห้าห้าทับห้าห้า เป็นอย่างดี ล้อแม็กเนี่ยเป็นของซุดนะคะ เป็นลูกของบริษัท LENSO เลย ด้านหลังของตัวล้อแม็กปั๊มตา LENSO Thailand ไว้เลยนะคะ บอกแล้วว่าจัดให้แต่ของดีๆของเจ๋งๆนะคะ ด้านหน้าของตัวรถยนต์นะคะ ชุดแต่ง S-sporty เนี่ยเขาก็จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้าก็ติดตั้งค่ะ ติดตั้งประกบกับตัวกันชนหน้าแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีเส้นสายสีแดงแบบนี้แล้วก็ด้านล่างค่ะเขาจะทำสีดำด้านนะคะ เป็นตัวดำที่ กันหินกันกระเด็นค่ะ มือจับในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นมือจับสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ฟิล์มเราเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกของ เอ็กตาโคนะคะ ยิ่งติดตั้งรถสีดำมาในความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นชอบมีคอมเมนต์ถาม เรามาดูล้อหลังกันค่ะ ล้อหลังนะคะ พอใส่ยาง สองห้าห้าทับห้าห้า แล้วมันดูบวมนะคะ แล้วก็ดูแบบเต็มซุ้มด้วย ตัวนี้จะเป็น support แต่ว่าเราจอดรถในแนวดิ่งแบบนี้ค่ะทำให้เราเห็น support ไม่เยอะเนอะ เพราะว่าท้ายมันจะโด่ง แต่ก็หล่อทุกมุมอะค่ะ บอกเลยว่าคุณได้หลายมุมมากเลย บอกแล้วนะคะ Z ตัวเตี้ยหน้าหล่อแต่ตัวจริงก็ไม่เตี้ยเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ Z Edition เขาอ่ะไม่มีกันชนท้ายมาให้เวลาที่เราแต่งชุดแต่งแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีนะคะสเกิร์ตชิ้นท้ายมาให้สวยงามค่ะ เรามาดูสเกิร์ตชิ้นท้ายกันเขาก็ปิดนะคะ ตั้งแต่ด้านข้างมาเลยนะคะ แล้วก็จะเว้นช่องใส่ทะเบียน แล้วก็มีโลโก้ Sport One เป็นชื่อรุ่นของ S-sporty เขานะคะ ตัวนี้จะทำเป็นฟินค่ะ รีดลมนะคะ เวลาลมออกมาก็จะรีดลมได้เร็วผลักรถไปข้างหน้าอีกค่ะ ตรงนี้จะทำดำด้านเพราะว่ากันรอยกันกระเด็นด้วยนะคะ จะมีโลโก้ของ S-sporty ค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ถ้าเป็นรถเดิมๆนะ มือจับจะเป็นสีดำแต่คันนี้เนี่ยเมย์จัดกล้องมองหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่คือกล้องมองถอยหลังนะคะ มือจับก็เลยตัดเป็นโครเมียมค่ะ ส่วนเวลาไม่ว่ารถจะจอดองศาไหนนะคะ เราจะเปิดปิดง่ายเพราะว่าเราติดตั้งผ่อนแรงฝาท้ายให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Entry กันนะคะ ที่ลูกค้าอยากเห็นนะคะ ภายในนะคะก็จะจัดเรียบหรูตามสไตล์เซลเมสายเปย์ค่ะ เวลาที่ผู้โดยสารเข้ามานั่งแบบนี้นะคะ เป็นเบาะนะคะเมย์จัดให้เป็นเบาะหนังเลยดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้ค่ะ ตัวเบาะก็นุ่มกระชับนะคะ เพราะว่าเราแยกทำทีละตัวเลยนะคะ แน่นมากตึงมากค่ะ แล้วก็ยังคงที่พักแขนไว้แบบนี้นะคะทำให้รถยนต์เนี่ยใช้งานได้เลย ขนคนก็ได้นะคะ ขนคนก็นั่งสบายดูองศาการนั่งนะคะ สบายมากเลยค่ะ ส่วนตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยเราก็เย็บทีละตัวเหมือนกัน เราจัดกระเป๋านะคะ เก็บเอกสารให้กับลูกค้าค่ะ ออปชันที่มันมากับตัวรถนะคะ ก็ยังแขวนของได้ข้างละสี่กิโลเหมือนเดิมนะคะ ด้านในเราก็จะใส่พรมให้นะคะ เพิ่มเติม scuff plate ให้ มือจับนะคะ ก็สามารถนะคะ เวลานั่งถ้ารถเกิดขับเร็วขึ้นมานะคะ เราก็จะมีตัวนี้ค่ะ ประคองตัวเราไว้ด้วย เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ แล้วถ้าคุณเป็นคนขับล่ะคะของ ZEDITION คุณจะดูดีแค่ไหนในรุ่น Entry นี้นะคะ เมย์บอกแล้วว่ารถยนต์ใช้งานได้แล้วนะคะ ขับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะดีไซน์นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะคะทำให้รถยนต์ดูสปอร์ตด้วย หน้าจอก็ยังเป็นสัมผัสแบบนี้นะคะ ตัวฐานเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้สวยงามแบบนี้นะคะ ตัดกับตัว metallic ปุ่ม Eco Mode Power Mode ใช้งานได้แล้วนะคะ วางไว้ตำแหน่งที่เหมาะมือมากค่ะ ที่วางแก้วที่เก็บเหรียญค่ะ วางโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องเก็บเหรียญนะคะ แล้วก็วางโทรศัพท์ในช่องนี้ค่ะ ด้านในตัวเบาะของคนขับนะคะทำดำตัดแดงแบบนี้เนี่ยทำให้เมย์รู้สึกว่ารถคันนี้ดูสปอร์ต ภายในเนี่ยนอกจากดูหล่อเข้มแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังนั่งสบายด้วยค่ะ ลูกค้าดูตัวเบาะนะ บอกแล้วว่า ZEDITION คุ้มค่า ตัวเบาะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนขับนะคะ คุณก็นั่งสบายเลย เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยอบกระชับเลย แล้วก็แถมยังทำสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงด้ายแดงแบบนี้ค่ะ การเย็บตัวต่อตัวนะคะ งานดีมากค่ะ คุณภาพของเบาะนะคะ ก็คุณภาพ ที่เมย์ขายมาเป็นสิบปีแล้วลูกค้ายังไม่ complain เลยค่ะ ก็ว่างั้นนะคะ ด้านนอกเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถ้าคุณอยากได้ ZEDITION นะคะ ในชั่วโมงนี้ค่ะ คุณต้องซื้อกับเซลเมสายเปย์นะคะ เพราะว่าเซลเมสายเปย์ก็จะจัดให้แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ ในรถยนต์คันนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องค้ำประกันค่ะ อย่างที่สองนะคะ ถ้าแบบนี้เลยดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ คุณจะได้ชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะคะ ภายนอกนะคะ ค่าใช้จ่ายทุกค่าใช้จ่ายไม่เสียเลยค่ะ จะแถมฟรีนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนกรุงเทพค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ พรบค่ะ ส่วนฟิล์มเราก็เลือกให้เป็นเซรามิกของ เอ็กตาโคนะคะ ล้อแม็กสิบแปดนี้พร้อมยาง เลือกซีรีส์ยางได้นะคะ ชุดแต่ง S-sporty และชุดแต่ง Racer Package หรือชุดแต่ง Forteza ก็เลือกได้นะคะ ด้านด้านในเราก็จัดเบาะหนังให้นะคะ ลูกค้าโอ้โหแถมเยอะแยะมากมายยังไม่หมดค่ะ ก็จะมีตัวกระบะ liner ด้วยนะคะผ่อนแรงเปิดฝาท้ายค่ะ ทุกๆค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้ว scuff plate ล็อกยางอะไหล่พรมปูพื้น ไปส่งฟรีด้วยค่ะ คุณจะหาแบบนี้ที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะคะ รีบโทรมานะคะ คิวค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะ เบอร์โทรเมย์ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์โทรเซลล์แหม่มใจดีค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก เก้า เก้า นะคะ เมย์ฝากช่อง YouTube รถโตโยต้าไว้ด้วยนะคะ เมย์ก็จะรีวิวแล้วก็ไลฟ์สดเป็นประจำเลยเวลาที่เราไปส่งมอบนอกสถานที่นะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยสุดท้าย ไลน์ แอดรถโตโยต้าค่ะ เป็น ไลน์ แอดโปรโมชั่นนะคะของเพจเมย์นะคะ กับคุณแหม่มนะคะ ในนั้นมีผู้ติดตามหลายหมื่นมากๆเลย เมย์จะส่งโปรโมชั่นนะคะ ไปเรื่อยๆ อยู่ใน ไลน์ แอดนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ